สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะแนวทางวิธีการปิดเจ้าตัว Windows Update นะ ไม่ให้มันอัปเดตเองนะ เผื่อใครเล่นเกมหรือทำงานอยู่มันอัปเดตอัตโนมัติ มันก็จะกินทรัพยากรเครื่องทำให้เครื่องช้าลงเวลาที่เราใช้งานนะ หรือบางทีเรายังไม่พร้อมจะอัปเดตแบบเนี้ย มันอัปเดตไป แต่เราปิดเครื่องไปก่อนมันยังอัปเดตไม่สำเร็จ ไอไฟล์พวกไฟล์ที่อัปเดตมันก็จะไม่สมบูรณ์นะทำให้เครื่องมีปัญหาได้ในภายหลัง ต้องมานั่งแก้อีกอ่ะ งั้นก็ปิดตัว Windows Update ไปเลยนะ น่าจะช่วยได้ เวลาตอนไหนที่เราว่างๆ มีเวลาเยอะๆ ค่อยกดอัปเดตเองก็จะได้ไฟล์ที่สมบูรณ์กว่านะ ไม่ไปรบกวนเวลาเราเล่นเกมหรือทำงานด้วย ขั้นตอนแรกก็เข้ามาตรงนี้รูปแว่นขยายเพื่อค้นหาเนี่ยค้นหาหัวข้อคำว่า Service ตัวนี้ครับก็ใครยังไม่ขึ้นหัวข้อนี้ก็พิมพ์เข้าไปเนี่ยพิมพ์เข้าไปในช่องนี้พิมพ์คำว่า Service เนี่ยพอพิมพ์ได้แล้วก็คลิกเข้ามานะจะมาเข้าหน้านี้ ก็เลื่อนลงมาหาคำว่า Windows Update นะครับ ตัวหนังสือเยอะก็จะตาลายหน่อยนะโอ้อยู่ไหนเนี่ยอ๋อเจอแล้วเนี่ยพอเราเจอคำว่า Windows Update แล้วให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปนะเนี่ยตัวนี้เลย Windows Update ดับเบิลคลิกพอมาหน้านี้แล้ว มันก็จะขึ้นประมาณนี้ก็ให้เรานี่ครับ หัวข้อนี้นะ กดคลิกเข้ามา ตอนแรกเป็น manual ให้เรามาเลือกตัวนี้ disable ปิดไว้ปึ๊บก็ apply ปึ๊บรอแป๊บหนึ่งนะ แล้วก็กดโอเค เป็นอันสำเร็จนะฮะ Windows Update ก็ถูกปิดไปแล้ว อันนี้สำหรับใครที่ใช้ตัว Windows Home นะ Windows 11 Home อะถ้าใครใช้ Windows 11 Pro ก็จะเป็นอีกวิธีการหนึ่งนะ ก็ไปหาดูได้ใน YouTube มีหลายคนทำลงไว้อยู่ แต่วิธีที่ผมทำลงเป็นสำหรับ Windows 11 Home นะก็ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์